360 องศาฟิตเนสนะครับ เครื่องนี้ พี่เขาบอกว่า ทิ้งเครื่องไว้นานนะสภาพเครื่อง
นั่น
น้องหนูเนี่ยมาทำรังแล้วก็
ช่วยกันอ่านต่อกัน
โอ้โหดู จากสภาพนะ
เอาเยซียังมา
มอเตอร์ สีเสือเนี่ยโดนแบบน่าจะโดนฉี่หนูนะ
อ่าฮะ
เมนบอร์ดเดี๋ยวเช็คสถานะให้สายนี่ขาดหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
สายนี่แบบโดนหนูกัดแทะแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยว จะเก็บงานเก็บรายละเอียดได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาดูนะฮะ ดูจากสภาพทุกคน งานเป็นงานที่จริงๆไม่ใช่งานยากอะไรแต่เป็นงานที่น่าปวดหัวมากกว่า นะ เป็นงานที่แบบต้องเก็บรายละเอียดมากกว่าครับ เดี๋ยวเช็คสถานะเครื่องก่อนนะ พี่เขาบอกว่าทิ้งไว้ประมาณ3 ปีเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมจีวรจะ ทำยังไงได้บ้างนะกับเครื่อง
ติดนะ
อืม
เครื่องติดนะเครื่องติดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูสถานะว่า
ผมก็
Protect
เออ
Error Code อะไรหรือเปล่านะครับ กดได้ยัง
บ่ได้
ได้ไหม
จะระหว่างไหน
โหลดอ่ะ Error 03 เครื่อง Error 03 อยู่โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวช่างอุ้ยดูที่สายไหนที่มันสามารถต่อได้ให้มันเต็มระบบก่อน ลองเครื่องให้พี่ก่อนเพราะติด Error 03 อยู่ ต่อสายให้พี่ก่อนเต็มระบบก่อนนะ
พี่พอจะมีไม้กวาดไหมครับ
มีครับ
โอเค
ด้านหน้าเลย
โอ้ทุกคนดูสภาพ คือเครื่องทิ้งไว้นานจริงๆนะฮะ
ครับ
ดูจากสภาพนี่เห็นไหมทุกคน สายหนูมันกัดหนูมาทำรังแล้วก็สนิมขึ้นห้องเครื่องเต็มเลย ถ้าจะทำให้มันสมบูรณ์ก็ อาจจะต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับเนี่ย พี่บุญต้องไปทำงานไหมครับ
อ่าใช่ครับ
ต้องไปทำงานด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ผมทิ้งห้องก็ได้มันไม่มีอะไร
ฮะ ไม่ใช่คือถ้าพี่ไปเนี่ยการเป็นว่าพี่จะไม่ทราบรายละเอียดด้วยไง
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยได้อยู่ได้
อยู่ได้ใช่ไหมพี่โอเคโอเค ช่างนี้ช่าง เครื่อง เดี๋ยวมาดูความเสียหายเบื้องต้นก่อนนะครับ โดนกัดแทะไหมอุ้ย ตัวอุปกรณ์
ใช่ครับตัวนี้
มีเฉพาะซีใช่ไหม
C ตัวนี้
เปลือก ตัวอื่นโดนกัดไหม
ตัวอื่นยังไม่เห็นนะครับ
สายโอเค
ไหน
เดี๋ยวช่างโชคจัดการต่อสายให้พี่เขาก่อนนะ นั่นระบบก่อน เก็บสาย ช่างอุ้ยเอามาล้างบอร์ดก่อน ซีไม่น่าจะเป็นไรไม่แค่โดนกัดแค่เปลือกเฉย
ครับ ต้องลอง test อีกที
โอ้โหมอเตอร์3แรงม้านะตัวนี้ใช่ไหม
น่าใช่ครับใช่
3.5 HP 3 peak แรง peak ของเขา
แล้วนั่นใจเซนเซอร์บนโต๊ะ ไม่อยู่
roller ขึ้นสนิมนะลูกปืนก็น่าจะแห้งก็แต่ไม่รู้ว่าแตกไหมฝาคอนไหม
ไม่แตะได้ดีนะ
ไม่แตกใช่ไหม เดี๋ยว อาจจะระบีลูกปืนให้แล้วกันนะครับผมเคสนี้ไม่ได้หนักมากไม่ถึงก็ต้องเปลี่ยน ต้องเก็บวายสายใหม่นะครับหนูกัดสาย เละเลย เดี๋ยวจะเดินระบบไฟให้ใหม่ก่อนเดี๋ยวเช็คสถานะว่าเครื่องติดปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ ดู ต้องวายสายใหม่นะครับ ลูกค้าเจ้านี้อยู่ ตอนนี้เขาเรียกอะไรพี่ปทุมใช่ไหม ปทุมธานีสามโคกนะสามโคกปทุมธานี นะฮะ360 องศานะครับ เครื่อง ซื้อมาประมาณ3 ปีกว่าแล้วนะครับ ทิ้งไว้แล้วก็ให้น้องหนูใช้นะอ๋อไม่ใช่ที่พี่เขาแบบใจดีเอาไว้แบบซื้อคอนเป็นคอนโดให้หนูน้องหนูเนาะ <laughs> สภาพเครื่อง นี่คือก่อนซ่อมนะฮะผมเดี๋ยวหลังซ่อมเนี่ยจะมารีวิวให้ดูครับว่า ความเรียบร้อยเครื่องเป็นยังไงบ้างนะฮะสภาพเครื่องตอนนี้นะครับ พาไปดูนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนครับผม
อืม
คือที่มันเสียงดังเนี่ยส่วนหนึ่งมันมาจากลูกปืนมันแห้งนะฮะ จระบีแห้งเลย คือลูกปืนบางครั้งที่มันดังเนี่ยมันไม่ใช่ว่าลูกปืนแตกอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่แบบว่า เจอลูกค้าท่านใดที่เจอเคสที่มันเสียงดังบางทีไม่ได้เป็นเพราะว่าลูกปืน roller แตกเสมอไปนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าลูกปืนแห้งก็ได้นะฮะก็ วิธี solution ก็คือวิธีการแก้ไขก็คือแกะออกมาอัดจระบีลูกปืนได้นะครับผมเรื่องเสียงก็จะลดทอนลงไปนะฮะนี่ตรงนี้นะครับผม
ได้เฉพาะฝายางอย่างเดียวนะ
โอเคลืมแจ้งไปครับว่า เราสามารถอัดจระบีได้เฉพาะที่มันเป็นแบบฝายางเท่านั้นนะครับฝายางสีดำๆแบบนี้หรือสีแดงส้มๆแดงๆนะแต่ถ้าเป็นฝาเหล็กเนี่ยมันจะแกะไม่ได้นะครับ
หมดสิทธิ์
คือแกะได้ครับแกะได้แต่ว่าเวลาตอนเราใส่เนี่ยจะลำบากนิดนึงใช่ไหมฝาเหล็กอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ฝาเหล็กส่วนมากเขาไม่นิยมแกะเพราะว่า ถ้าสมมติว่าแกะแล้วเกิดเสียหายเลยนะครับเป็นฝาเหล็กนะ
ก็ต้องดูครับเคสที่มัน พอที่จะแบบอาจจะระบีลูกปืนได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะถ้าลูกปืนไม่แตกนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนสามารถมันแทนได้อันนี้ก็จะประหยัด ค่าใช้จ่ายได้เยอะนะครับผมได้เยอะอยู่เหมือนกันถ้าเปลี่ยนลูกปืนใหม่ถ้าเป็นของ
นะครับ นี่ครับดูนะครับแห้งแห้งเลยครับเห็นไหม
นี่เห็นไหมแห้งเลยไม่มีจระบีแล้วครับก็จะเสียงดังนะฮะ อาจจะระบีขึ้นไปหน่อยจระบีก็เป็นจระบีแบบทนความร้อนสูงนะฮะ
ลอง USA ไหม USA ไหมจารีบี ทางร้านใช้ USA นะ
นำเข้ามาจาก USA เหรอ
ครับ USA นะกอง
อาจารย์สมพรแกบอกว่า แกนำเข้าพวกอะไรเนี่ยมาจากเยอรมันนะ
เยอรมัน ของเราก็ USA จารีบีนี่เห็นไหม
ใช่เหรอ
USA
ของเทรนนี่
USA
ซูเปอร์ <laughs> เนาะอาจจะระบีลูกปืนนะครับก็หาซื้อตามร้านทั่วไปได้ครับวัสดุก่อสร้างมีนะฮะมีขาย นะครับ
นี่ครับให้ดูอีกลูกนี้แห้งนะครับเห็นไหม
นี่เห็นไหมด้านหลังก็จะแห้งแล้วผม
ด้านหน้านี่ด้านหน้า
เอาด้านหน้าเหรอ นี่เห็นไหมครับแห้งเดี๋ยวผมขอซูมหน่อย จระบีแห้งนะครับพอจระบีแห้งก็จะทำให้เสียงดังนะฮะเกิดการเสียดสีกันของลูกปืนนะฮะ เช็ดทำความสะอาดห้องเครื่องให้นะดูดีขึ้นนี่มานิดนึงฮะ ดูดีขึ้นมานิดนึง ดูดีขึ้นมานิดนึง นะครับ ช่างโชคช่างอุ้ยกำลังวายสายนะครับเดินสายใหม่
ต่างคนต่างมีหน้าที่
ในระบบสายไฟให้ใหม่หมดเลย นะ ฝาก็ขัดความสะอาดให้มันดูดีขึ้นมานิดนึงครับผมครับถึงมันจะไม่ได้ 100% แต่ว่าก็ดูดีกว่า ตอนแรกนะฮะที่เข้ามาแบบมีแต่ คราบขี้หนูนะครับผมนี่ ตรงนี้ ในขณะที่ช่างอุ้ย กับช่างโชคกำลังไล่เก็บระบบไฟนะฮะป๋าก็แบบ ไม่ให้เสียเวลานะครับผมก็ใช้เวลาที่ช่วงที่ช่างกำลังซ่อมเนี่ย ขัดสีฉวีวรรณนะฮะฉวีวรรณเครื่องก็คือทำความสะอาดเครื่อง maintenance เครื่องไปให้ในตัวนะฮะ ป๋านะฮะเป็นทุกอย่างให้ช่างจีวรจริงๆนะครับผม เป็นทั้งเป็นทั้งช่างเป็นทั้งหัวหน้าช่างเป็นทั้งป๋าแล้วก็เป็นทั้งธนาคารให้ด้วยนะฮะ <laughs> เป็นทั้งธนาคารให้ด้วยนะครับผม <laughs> อีกเยอะ ช่างโชคครับ
ครับ
ปกติใช้อะไรล้างบอร์ดครับ
ใช้ทินเนอร์ครับ
ไหนทินเนอร์
น้ำมันสนหรือเปล่า
ฮะ
น้ำมันสนครับ ไม่ที่ไหนวะที่ไหนนะ
ทินเนอร์ใช่ไหมทินเนอร์ 100% ป่ะ
ทินเนอร์ครับ
ทินเนอร์เนาะ
ผมเมาแล้วเนี่ย
<laughs> เมาทินเนอร์
เมื่อคืนเหรอ
<laughs> บอร์ดก็ เดี๋ยวเอาทินเนอร์ล้างให้นะฮะ โอ้ยขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ พี่เขาซื้อน้ำมาฝากช่างใจดีมากเลยนะ <laughs> เก็บสายให้ใหม่หมดเลย นะวายสายมันหนูมันกัดเละหมดเลยนะฮะเห็นไหมครับเศษซากมัน ต้องเดินสายวายสายให้ใหม่หมดเลย นะครับงานเรียบร้อยครับช่างอุ้ยเก็บสายเรียบร้อย นะฮะ เดี๋ยวพอสายครบแล้วเนี่ยเราจะมา test ระบบกันครับว่า เครื่องมีปัญหา protect อะไรหรือเปล่านะครับผมครับติดปัญหาอะไรไหม เพิ่มเติม เดี๋ยวให้ดูสภาพก่อนนะฮะก็คือสายพานเนี่ย สภาพนี้เลยนะฮะสภาพนี้เลยก่อนทำความสะอาดก่อน maintenance นะครับก่อนบิวเนี่ยป๋ากำลัง ขัดสายพานให้ลูกค้าเนี่ยลงทุนมากเลยนะเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยคือทำงานทุกชิ้นเราจะค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดนะฮะอันไหนไม่ดีลูกค้าสามารถติติงได้นะฮะ ลูกค้าสามารถติติงได้อยากให้ทีมช่างร้านจีวรเนี่ยทำอะไรในส่วนของการ maintenance เครื่องเนี่ยเวลาไปซ่อมเครื่องให้ลูกค้าถึงที่บ้านเนี่ย สามารถแจ้งได้เลยนะฮะสามารถแจ้งช่างได้เลยครับว่าอยากให้ทำอะไรให้บ้าง นะครับผมอยากให้ทำอะไรให้บ้างนะครับบางครั้งแบบช่างอาจจะไม่ทำความสะอาดเครื่องให้ อย่างเงี้ยสามารถแนะนำได้นะครับผมสามารถแนะนำได้นะครับแจ้งได้นะ สายพานขัดออกมาก็จะแบบ ดำอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ ดำอย่างนี้เลยนะฮะ เราใช้ซิลิโคนขัดนะครับ นี่เลย เอาละครับโอเค หลังจากนะฮะวายสายใหม่เดี๋ยวเช็คระบบให้ครับที่เป็นปัญหาก็จะเจอที่เราเจอปัญหาในส่วนของนอกจากสายไฟขาดที่หนูกัดแทะแล้วฮะก็จะมีปัญหาเรื่องของเซ็นเซอร์ที่วัดรอบไม่ได้นะครับผมจับความเร็วรอบไม่ได้ RPM ทำงานไม่ได้นะฮะ ก็ เคสนี้หลังจากที่ เดินสายใหม่เนี่ยวงจรในส่วนของ ไมโครคอนโทรลเลอร์หรือเฟิร์มแวร์เนี่ยสามารถทำงานได้ปกตินะครับไม่ติดปัญหาอะไร บล็อก Error E3 เนี่ยจะเป็นเพราะว่าเซ็นเซอร์เสียหายนะครับ สถานะ Active ปกตินะฮะมอเตอร์ ทำงานได้ปกติ นะครับ เบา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  เบาเบา เดี๋ยวตั้งสายพานให้เลยนะครับ
ของก่อนผมไง
โอเคนะครับเคสนี้สามารถจบหน้างานได้นะฮะ เครื่องกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะนำทีมโดยช่างดิดช่างโชคนะครับแล้วก็ช่างอุ้ยนะครับผม
ขอป้ายนะครับ
นะครับ หน่วย service เคลื่อนที่เร็วนะฮะของทีมร้านจีวรฟิตเนสโซลูชันนะครับผมเดี๋ยว หลังจากนี้ผมจะ set up calibrate เครื่องให้ลูกค้านะครับ หลังจากทำความสะอาดสายพานดูดิทุกคนสภาพสายพานก่อนหน้านี้กับตอนที่ maintenance เครื่องเรียบร้อยนะฮะ ต่างกันพอสมควรนะครับ
หันขวาอยู่ครับแล้วอยู่เมื่อกี้ครับ ตรงบันได
ตรงบันไดอุ้ยตรงบันไดติดตัว สภาพเครื่องก็ เดี๋ยวให้คุณพี่หลังจากนี้ให้คุณพี่เขา เห็นบอกว่าจะย้ายนะครับจะย้ายแล้วก็ไปทำความสะอาดกันอีกทีหนึ่งนะเบื้องต้นเราก็ทำความสะอาดเครื่องให้กลับมา แวววาวขึ้นมากว่าเดิมนะครับอาจจะไม่ได้ 100% นะฮะแต่ก็ ดูดีขึ้นมาครับผม
มาแต่ร้านไหมเนี่ย วัดไหม
วัดอะไรก็ดีครับผมวัดอะไรก็ดี
ยิงเหรอเว้ย
ครบไหมเนาะ
น็อตไม่ครบพี่ เดี๋ยวผมรู้ให้ก่อน
พี่ผมว่าผมถอดไว้ในนี้แหละโยนไว้นั้น
เราจะขาดแต่น็อตก่อนนะอย่างเดียว
ใช่เนาะมันต้องใช้ สาม
ตัว
ตัวแต่ตัวนี้
สามตัวน็อตธรรมดาสองตัว น็อตธรรมดาสองตัว
แวววาววิบวับนะ เครื่องกลับมาสวยงามอีกครั้งนะฮะแล้วก็ฟื้นคืนชีพกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ให้พี่เข้ามาทดลองแล้วก็ ขออนุญาต สอบสัมภาษณ์พี่เขานิดนึงนะฮะ เหมือนสอบสมัครงานเลยนะ ต้องส่งเรซูเม่ให้